ถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุเกิน หกสิบ คุณต้องฟังเรื่องนี้ ผลไม้ที่คุณกินเป็นอาหารเช้า ใช่แล้ว ผลไม้ที่คุณเชื่อมาตลอดว่าดีต่อสุขภาพของคุณ อาจเป็นสิ่งที่กำลังอาสมอตภาพทางเพศของคุณอย่างเงียบๆและต่อเนื่องวันแล้ววันเล่า คุณอาจคิดว่าคุณกำลังเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยวิธีที่ดีต่อสุขภาพ แต่ภายในร่างกายของคุณมีบางสิ่งที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงกำลังเกิดขึ้น การไหลเวียนของเลือดอ่อนแอฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดต่ำลง และความสามารถในการทำหน้าที่ของผู้ชายของคุณ มันกำลังเลือนหายไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทำไม ผมคือดีออพิมลดาตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา ผมได้ช่วยให้ผู้ชายฟื้นฟูสุขภาพทางเพศของพวกเขาอย่างเป็นธรรมชาติ และในวิดีโอนี้ผมจะแสดงให้คุณเห็นถึงวิธีการทวงคืนสิ่งที่วัยที่เพิ่มขึ้น และข้อมูลที่ผิดๆพยายามขโมยไปจากคุณเพราะสิ่งที่ผมกำลังจะเปิดเผยนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของผลไม้ แต่มันคือเรื่องของความจริง ความจริงเกี่ยวกับผลไม้เจ็ดชนิดที่คุณต้องหลีกเลี่ยงในตอนเช้า หากคุณต้องการปกป้องสมรสภาพทางเพศ พลังงาน และความมั่นใจของคุณ คุณอาจไม่เคยได้รับคำเตือนเกี่ยวกับผลไม้เหล่านี้มาก่อน อันที่จริงแล้วผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่าพวกเขากำลังช่วยเหลือตัวเอง แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์กลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป และเมื่อคุณเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ คุณจะมองอาหารเช้าของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดังนั้นอยู่กับผมก่อนนะครับ เพราะผลไม้ลำดับที่ ห้า ในรายการนี้มีอยู่แทบทุกครัวเรือน และมันกำลังสร้างความเสียหายมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ มาพูดคุยถึงความจริงเบื้องหลังจานอาหารของคุณ และวิธีทวงคืนความแข็งแกร่งที่คุณเกิดมาพร้อมกับมันกันเถอะ ก่อนที่เราจะลงลึกไปกว่านี้หากคุณใส่ใจในการปกป้องความเป็นชายของคุณ และต้องการคำแนะนำด้านสุขภาพที่จริงจัง และไม่มีเรื่องไร้สาระที่จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชายอายุเกิน หกสิบ โดยเฉพาะอย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมจะแบ่งปันเคล็ดลับที่อาจเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในวัยที่สูงขึ้นของคุณ และวิธีการที่คุณแสดงสำรสภาพและถ้าหากวิดีโอนี้โดนใจคุณพิมพ์เลขหนึ่งในความคิดเห็น แต่ถ้าไม่พิมพ์เลขศูนย์เพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าจะทำอย่างไรให้วิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับคุณมากยิ่งขึ้น เอาละมาเริ่มกันเลย ผลไม้ชนิดแรกที่คุณต้องระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณอายุเกิน หกสิบ และจริงจังกับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศให้แข็งแกร่งและเชื่อถือได้ คือผลไม้ที่อาจจะวางอยู่บนเคาน์เตอร์ครัวของคุณในขณะนี้ มันรวดเร็วสะดวก และถูกตีตราว่าเป็นของดีต่อสุขภาพมานานหลายทศวรรษ แต่สำหรับสุขภาพทางเพศของคุณแล้ว มันอาจสร้างความเสียหายมากกว่าผลดี ผมกำลังพูดถึงกล้วย โดยเฉพาะกล้วยที่สุกงอมเกินไป ผลไม้ชนิดที่หนึ่งกล้วย โดยเฉพาะกล้วยที่สุกงอมผมต้องขอบอกตามตรงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากสำหรับผมตลอดชีวิตส่วนใหญ่ ผมคิดว่ากล้วยเป็นอาหารเช้าที่สมบูรณ์แบบรวดเร็ว ง่าย และเต็มไปด้วยโพแทสเซียม แต่สิ่งที่ผมไม่เคยรู้ และสิ่งที่ผู้ชายอายุเกิน หกสิบ หลายคนยังไม่ตระหนักก็คือ กล้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันนิ่มและมีจุดดำอาจกำลังทำลายความสามารถในการแข็งตัวและคงความแข็งตัวของพวกเขาอย่างเงียบๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ผิวเผินขณะที่กล้วยสุกปริมาณน้ำตาลจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลกล้วยที่นิ่มและหวานที่คุณใส่ลงในซีเรียลหรือสมูทตี้ของคุณกำลังท่วมท้นกระแสเลือดของคุณด้วยน้ำตาลที่ย่อยเร็วและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเป็นอย่างแรกในตอนเช้ามันจะกระตุ้นให้ระดับอินซูลินพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วสำหรับผู้ชายสูงวัย นี่คือปัญหาเพราะอินซูลินเปรียบเสมือนฮอร์โมนอันธพาลมันจะไปกดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนขัดขวางการผลิตไนตริกออกไซด์และทำให้หลอดเลือดที่องคชาตของคุณต้องพึ่งพาเพื่อการแข็งตัวที่แข็งแกร่งเกิดการอักเสบดังนั้นคุณอาจคิดว่าคุณกำลังเติมพลังงานให้ร่างกายแต่สิ่งที่คุณกำลังทำจริงๆ คือการบั่นทอนสมรรถภาพของคุณ ส่วนที่แย่ที่สุดคือความเสียหายไม่ได้ปรากฏให้เห็นในทันทีมันเป็นไปอย่างช้าๆเงียบๆบางทีเช้าวันหนึ่งคุณอาจตื่นขึ้นมาโดยที่มันไม่แข็งตัวเท่าที่เคยแล้วมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งในที่สุดคุณก็เริ่มเชื่อว่านี่เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นตามวัย แต่มันไม่ใช่มันคืออาหารเช้าของคุณถ้าคุณรักกล้วยมากจริงๆนี่คือคำแนะนำของผมอย่ากินมันเดียวๆและอย่ากินตอนท้องว่างหากคุณต้องกินจริงๆให้กินในเวลาอื่นของวันและจับคู่กับโปรตีนหรือไขมันดีเพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาลมิฉะนั้น คุณก็แค่เตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับความวุ่นวายของฮอร์โมนที่ร่างกายของคุณไม่สามารถฟื้นตัวได้เหมือนเมื่อก่อนทีนี้ถ้าคุณคิดว่ากล้วยแย่แล้วรอจนกว่าคุณจะได้ยินเรื่องผลไม้ชนิดต่อไปมันมีขนาดเล็กหวานและดูไม่มีพิษมีภัยแต่เป็นหนึ่งในตัวการที่ร้ายแรงที่สุดเมื่อพูดถึงการบั่นทอนการไหลเวียนของเลือดไปยังความเป็นชายของคุณอย่างเงียบๆหากคุณยังคงรับชมอยู่ และเรื่องนี้กำลังเปิดหูเปิดตาให้คุณเห็นถึงสิ่งที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆพิมพ์หมายเลขหนึ่งในความคิดเห็นเพื่อบอกให้ผมรู้ว่าคุณยังอยู่กับผมเอาละเรามาต่อกันที่ผลไม้ชนิดที่สองที่คุณต้องระวังกันผลไม้ชนิดที่สององุ่น องุ่นเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ผมเคยกินเป็นของว่างโดยไม่คิดอะไรซ้ำสองผมจะหยิบมาหนึ่งกำมือจากตู้เย็นโดยคิดว่าผมกำลังเลือกทางเลือกที่ฉลาดและดีต่อสุขภาพและเป็นเวลาหลายปีที่ผมไม่เคยตั้งคำถามกับมันแต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในภายหลัง ทั้งในฐานะแพทย์และในฐานะผู้ชายในวัย หกสิบ ของผมได้เปลี่ยนมุมมองที่ผมมีต่อของว่างสีม่วงเล็กๆเหล่านั้นไปตลอดกาล นี่คือความจริง องุ่นมีน้ำตาลธรรมชาติสูงอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับขนาดของมัน มันอาจจะเล็ก แต่มีความเข้มข้นและเนื่องจากส่วนใหญ่เป็นน้ำและน้ำตาล มันจึงย่อยได้เร็ว นั่นหมายความว่าเมื่อคุณกินมันเป็นอย่างแรกในตอนเช้า ตอนท้องว่างมันจะเข้าสู่กระแสเลือดของคุณเหมือนคลื่นทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณพุ่งสูงขึ้นในไม่กี่นาที และเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น อินซูลินก็จะหลั่งออกมาอย่างรวดเร็ว นั่นคือวิธีที่ร่างกายพยายามฟื้นฟูความสมดุล แต่สำหรับผู้ชายในวัยเดียวกับเราการหลั่งอินซูลินที่พุ่งสูงขึ้นนั้นยังทำอย่างอื่นด้วย มันเริ่มไปบั่นทอนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน มันทำให้หลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงการแข็งตัวของคุณตีบแคบลง เมื่อเวลาผ่านไปวงจรที่ซ้ำๆกันนี้วันแล้ววันเล่านำไปสู่การกัดกร่อนความแข็งแกร่งทางเพศของคุณอย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่องคุณอาจไม่สังเกตเห็นในทันที แต่วันหนึ่งคุณจะสงสัยว่าทำไมความมั่นใจของคุณไม่เหมือนเดิม ทำไมตอนเช้าของคุณถึงรู้สึกเรียบเฉย ทำไมคุณไม่ตอบสนองต่อการกระตุ้นเหมือนเมื่อก่อน และคำตอบอาจจะอยู่ในชามผลไม้ของคุณ ถ้าคุณยังคงชอบองุ่น นี่คือคำแนะนำที่จริงใจของผม อย่ากินมันเป็นอย่างแรกในตอนเช้า เก็บไว้กินทีหลังในระหว่างวัน โดยควรจะกินหลังจากมื้ออาหารที่อุดมด้วยโปรตีน เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดของคุณคงที่แล้ว ด้วยวิธีนี้คุณจะเพลิดเพลินกับมันได้ โดยไม่ต้องจ่ายราคาในห้องนอน แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะลำดับถัดไปคือสิ่งที่ผู้ชายหลายล้านคนดื่มพร้อมอาหารเช้าทุกวัน โดยเชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีต่อสุขภาพ แต่ในความเป็นจริง มันเป็นหนึ่งในภัยคุกคามที่ซ่อนเร้นที่ใหญ่ที่สุดต่อสมรรถภาพทางเพศของคุณ และมันอาจจะอยู่ในตู้เย็นของคุณในขณะนี้ ผลไม้ชนิดที่ สาม น้ำส้ม เคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่น้ำส้มหนึ่งแก้ว ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นวิธีที่สมบูรณ์ แบบในการเริ่มต้นวันใหม่ ผมจำได้ว่าเทมันคู่กับอาหารเช้า โดยคิดว่าผมกำลังทำสิ่งที่ดี ต่อร่างกายของผมวิตามินซีใช่ไหมล่ะ มันให้ความรู้สึกสดชื่น เบาสบาย หรือแม้กระทั่งให้พลังงาน แต่ความจริงก็คือกิจวัตรยามเช้านั้นกำลังทำร้ายผมอย่างช้าๆ และถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ที่ยังคงดื่มน้ำส้มพร้อมอาหารเช้า มีบางสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ น้ำส้มไม่ใช่เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอย่างที่เราถูกชักจูงให้เชื่อ มันไม่ใช่ผลไม้หนึ่งชิ้น มันคือน้ำตาลในรูปแบบของเหลว อันที่จริงแล้วหนึ่งแก้วสามารถมีน้ำตาลได้มากเท่ากับโซดากระป๋อง และเมื่อคุณดื่มตอนท้องว่าง ไม่มีใยอาหาร ไม่มีไขมัน และไม่มีโปรตีนที่จะชะลอการดูดซึมน้ำตาลนั้น มันเข้าสู่กระแสเลือดของคุณทันที ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และพร้อมกับการพุ่งสูงขึ้นนั้น ก็คือการหลั่งอินซูลินออกมาอย่างท่วมท้น ตอนนี้นี่คือส่วนที่สำคัญ การหลั่งอินซูลินที่พุ่งสูงขึ้นนั้น จะปิดการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน และทำให้หลอดเลือดของคุณตีบแคบลง รวมถึงหลอดเลือดที่ส่งเลือดไปยังองคชาตของคุณด้วย เมื่อเวลาผ่านไป นิสัยเพื่อสุขภาพในตอนเช้านี้ จะกลายเป็นการโจมตีคุณภาพการแข็งตัวของคุณทุกวัน คุณอาจจะรู้สึกตื่นตัวเป็นเวลาหนึ่งหรือสองชั่วโมงแต่พอสายๆคุณก็จะหมดแรงพลังงานลดลงแรงจูงใจลดลงและการตอบสนองทางเพศของคุณก็จะอ่อนแออย่างช้าๆจนกระทั่งคุณเริ่มเชื่อว่ามันเป็นเพียงความชราแต่มันไม่ใช่ มันคือเครื่องดื่มตอนเช้าของคุณ ถ้าคุณชอบรสเปรี้ยวของซิตรัสในตอนเช้าจริงๆให้ข้ามน้ำผลไม้ไปแล้วกินส้มทั้งลูกแทนใยอาหารจะชะลอการดูดซึมและให้สารอาหารแก่คุณโดยไม่มีภาวะน้ำตาลช็อกหรือที่ดีกว่านั้น เริ่มต้นวันใหม่ด้วยน้ำเปล่าและรอจนกว่าจะหลังมื้ออาหารที่อุดนมด้วยโปรตีนเพื่อที่จะเพลิดเพลินกับผลไม้ใดๆก็ตาม ตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้จะทำให้คุณประหลาดใจมากยิ่งขึ้นเพราะมันเป็นผลไม้ที่ผู้ชายหลายคนเชื่อว่าช่วยเรื่องการแข็งตัวได้และในขณะที่นั่นเป็นความจริงส่วนหนึ่งแต่เมื่อกินผิดวิธีมันสามารถบ่อนทำลายสมรรถภาพของคุณอย่างเงียบๆโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ผลไม้ชนิดที่สี่แตงโมในปริมาณที่มากเกินไป เรื่องนี้กระทบใจผมอย่างจังเพราะเหมือนกับผู้ชายหลายๆคนผมเคยเชื่อว่าแตงโมเป็นสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพทางเพศผมเคยได้ยินว่ามันมีซิทรูลีนซิทรูลีนซึ่งเป็นสารประกอบที่สามารถช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดได้ ดังนั้นผมจึงกินชิ้นใหญ่ๆในวันที่อากาศร้อนโดยรู้สึกว่าผมกำลังทำประโยชน์ให้กับร่างกายของผมแต่สิ่งที่ผมไม่เคยตระหนักและสิ่งที่ผู้ชายอายุเกินหกสิบส่วนใหญ่ไม่เข้าใจก็คือเมื่อคุณกินแตงโมผิดวิธีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนเช้าหรือในปริมาณมากมันสามารถทำร้ายสิ่งที่คุณพยายามปกป้องอย่างเงียบๆคุณจะเห็นว่าแตงโมมีน้ำมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อัดแน่นไปด้วยน้ำตาลธรรมชาติและมีค่าดัชนีน้ำตาลสูงนั่นหมายความว่าเมื่อคุณกินตอนท้องว่างโดยเฉพาะตอนอาหารเช้ามันจะท่วมระบบของคุณด้วยน้ำตาลอย่างรวดเร็ว และการพุ่งขึ้นของน้ำตาลอย่างรวดเร็วนั้นสามารถนำไปสู่ปฏิกิริยาลูกโซ่ของฮอร์โมนแบบเดียวกับที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้อินซูลินพุ่งสูงขึ้นการกดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและการลดลงของไนตริกออกไซด์การไหลเวียนของเลือดที่คุณต้องการเพื่อการแข็งตัวที่แข็งแกร่งจะถูกขัดจังหวะก่อนที่วันของคุณจะเริ่มต้นด้วยซ้ำ ที่แย่ไปกว่านั้นเพราะแตงโมย่อยเร็วมากมันจึงไม่ทำให้คุณอิ่มนั่นหมายความว่าคุณมีแนวโน้มที่จะหมดแรงในช่วงสายๆและต้องหาของหวานเพิ่มเริ่มต้นวงจรที่ปล้นพลังงานอารมณ์และความมั่นใจของคุณไป และส่วนที่แย่ที่สุดคือคุณอาจไม่เคยเชื่อมโยงการลดลงอย่างช้าๆของสมรรถภาพทางเพศของคุณกับผลไม้ที่คุณคิดว่ากำลังช่วยคุณอยู่ถ้าคุณชอบแตงโมผมจะไม่บอกให้คุณหยุดกินไปเลย แต่ให้กินอย่างประหยัดและอย่ากินเป็นอย่างแรกในตอนเช้ากินสัก สองสาม ชิ้นหลังอาหารกลางวันที่เน้นโปรตีนเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดของคุณคงที่นั่นคือเวลาที่ร่างกายของคุณสามารถจัดการกับมันได้ดีที่สุดโดยไม่ต้องจ่ายราคาที่ซ่อนอยู่ แต่ถ้าคุณคิดว่าแตงโมนั้นร้ายกาจรอจนกว่าคุณจะได้ยินเรื่องผลไม้ชนิดต่อไปมันดูแปลกใหม่หวานและเป็นที่นิยมอย่างมากแต่มันอาจเป็นอันตรายที่สุดสำหรับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและสุขภาพการแข็งตัวในระยะยาวของคุณแน่นอนด้านล่างนี้คือเวอร์ชันที่เขียนใหม่ของผลไม้ลำดับที่ห้า มะม่วงเขียนด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติและเข้าถึงอารมณ์รวมถึงข้อมูลเชิงลึกส่วนตัวคำอธิบายที่ชัดเจนว่ามันทำลายการแข็งตัวได้อย่างไรเวลาที่ดีที่สุดที่จะกินมันถ้าจะกินและการเปลี่ยนผ่านที่กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นไปยังผลไม้ชนิดต่อไปหากคุณยังอยู่กับผมและสิ่งนี้กำลังช่วยให้คุณเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนขึ้นพิมพ์หมายเลขหนึ่งในความคิดเห็นเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณยังอยู่ที่นี่เอาล่ะมาดูกันต่อและพิจารณาผลไม้ชนิดที่สี่ที่อาจกำลังทำร้ายคุณอย่างเงียบๆกันผลไม้ชนิดที่ห้า มะม่วง ผมยอมรับเลยว่ามะม่วงเป็นหนึ่งในของโปรดส่วนตัวของผมมันฉ่ำหวานและทำให้ผมนึกถึงความทรงจำในเช้าวันฤดูร้อนเป็นเวลาหลายปีที่ผมไม่เคยคิดอะไรซ้ำสองเกี่ยวกับการหั่นมะม่วงและเพลิดเพลินกับมันเป็นอย่างแรกในตอนเช้า แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจในตอนนั้นก็คือสิ่งที่อร่อยขนาดนี้อาจกำลังทำร้ายร่างกายของผมอย่างเงียบๆโดยเฉพาะฮอร์โมนการไหลเวียนโลหิตและใช่ความสามารถในการทำหน้าที่ในฐานะผู้ชายของผม นี่คือความจริงที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ได้ยินมะม่วงมีฟรุกโตสสูงอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเป็นน้ำตาลชนิดที่ตรงไปยังตับของคุณตอนที่คุณยังหนุ่มและกระฉับกระเฉงร่างกายของคุณอาจจะมือกับน้ำตาลที่พุ่งสูงขึ้นนั้นได้โดยไม่มีปัญหามากนักแต่หลังจากอายุ หกสิบ เมื่อความไวต่ออินซูลินลดลงและตับของคุณอาจอยู่ภายใต้ความเครียดอยู่แล้วผลไม้ชนิดเดียวกันนั้นอาจนำไปสู่ปัญหาที่แท้จริงได้ฟรุกโตสที่มากเกินไปจากมะม่วงมีส่วนทำให้เกิดไขมันพอกตับซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ลดลงและเมื่อเทสโทสเตอโรนลดลง ความสามารถในการแข็งตัวและคงความแข็งตัวของคุณก็จะลดลงเช่นกัน ไม่เพียงแค่นั้นปริมาณน้ำตาลของมะม่วงยังทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณพุ่งสูงขึ้นกระตุ้นการตอบสนองของอินซูลินที่คุ้นเคยซึ่งยิ่งไปกดฮอร์โมนและการทำงานของหลอดเลือดที่คุณต้องการสำหรับความสัมพันธ์ทางเพศที่ดีและเนื่องจากมันย่อยเร็ว คุณจึงรู้สึกหิวอีกครั้งในไม่ช้าทำให้คุณต้องเผชิญกับสภาวะพลังงานขึ้นขึ้นลงลงตลอดทั้งวัน ถ้าคุณรักมะม่วงมากเท่าผมนี่คือคำแนะนำของผมให้ถือว่ามันเป็นของหวานเพลิดเพลินกับมันในปริมาณน้อยๆหลังอาหารกลางวันเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดของคุณคงที่และคุณได้รับโปรตีนเพื่อช่วยชะลอผลกระทบแล้ว แต่อย่ากินมันเดียวๆในตอนเช้านั่นคือเวลาที่ความเสียหายจะรุนแรงที่สุดตอนนี้สิ่งที่จะตามมาคือผลไม้ชนิดหนึ่งที่ดูสะอาดสดชื่นแบบเมืองร้อนแต่ว่ามันอาจกำลังบ่อนทำลายสมรรถภาพทางเพศของคุณเร็วกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณกินมันโดยคิดว่ามันช่วยเรื่องการย่อยอาหารของคุณ ผลไม้ชนิดที่ หก สับปะรด สับปัดให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความมีชีวิตชีวา สดใสแบบเมืองร้อน และเต็มไปด้วยรสชาติ เป็นเวลาหลายปีที่ผมเชื่อว่ามันเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ดีที่สุดที่ผมสามารถกินได้ สดชื่น เต็มไปด้วยวิตามิน และดีต่อการย่อยอาหาร แต่สิ่งที่ผมไม่เคยตระหนัก และสิ่งที่ผู้ชายอายุเกิน หกสิบ จำนวนมากยังไม่รู้ก็คือสับปะรด อาจกำลังบ่อนทำลายความเป็นชายของคุณอย่างเงียบๆ มันดูไม่อันตราย นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันหลอกลวงได้ นี่คือความจริง สับปะรดมีน้ำตาลธรรมชาติสูงมากจนน่าตกใจ เพียงหนึ่งถ้วยสามารถให้ปริมาณน้ำตาลได้มากกว่า สิบหก กรัม โดยมีใยอาหารน้อยมากที่จะชะลอการดูดซึม เมื่อคุณกินสับปะรดเป็นอย่างแรกในตอนเช้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกินเดี่ยวๆ คุณกำลังจุดชนวนปฏิกิริยาลูกโซ่ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อินซูลินพุ่งสูงขึ้น และภายในไม่กี่นาทีร่างกายของคุณก็ต้องรับมือกับการอักเสบ ความไม่สมดุลของฮอร์โมน และการลดลงของไนตริกออกไซด์ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่รับผิดชอบในการสร้างการแข็งตัวที่แข็งแกร่งและยาวนานสำหรับผู้ชายสูงวัยการตอบสนองนี้เกิดขึ้นเร็วกว่าและรุนแรงกว่า ร่างกายของคุณไม่สามารถรับมือกับน้ำตาลได้ดีเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งหมายความว่าแม้แต่ทางเลือกที่ดูดีต่อสุขภาพอย่างสับปะรดก็สามารถสร้างความเสียหายอย่างเงียบๆได้เมื่อเวลาผ่านไป คุณอาจไม่รู้สึกถึงผลกระทบในวันนี้ แต่ในช่วงหลายสัปดาห์ หลายเดือนและหลายปี มันจะส่งผลกระทบสะสม จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณตระหนักว่าคุณไม่ได้ตื่นขึ้นมาเหมือนเดิม ความต้องการของคุณจางหายไป การตอบสนองของคุณอ่อนแอและความเชื่อมโยงกลับไปที่สับปะรดนั้น แทบจะไม่มีใครมองเห็น หากคุณชอบสับปะรดให้กินหลังอาหารกลางวันหรืออาหารเย็น เมื่อร่างกายของคุณพร้อมที่จะรับมือกับน้ำตาลมากขึ้น อย่ากินตอนท้องว่าง และอย่าทำให้มันเป็นอาหารเช้าหลักตอนนี้สิ่งที่ผมจะแบ่งปันต่อไปอาจทำให้คุณตกใจมากยิ่งขึ้น เพราะผลไม้ชนิดสุดท้ายในรายการนี้ดูไม่เป็นอันตรายเลย อันที่จริงมันมีขนาดเล็ก แห้ง และมักถูกทำการตลาดว่าเป็นของว่างที่สะอาด และมีคุณค่าทางโภชนาการ แต่สำหรับผู้ชายอายุเกิน หกสิบ มันอาจเป็นหนึ่งในสิ่งที่แย่ที่สุดที่คุณใส่เข้าไปในร่างกายของคุณ ผลไม้ชนิดที่ เจ็ด ผลไม้แห้ง ลูกเกด อินทผลัม แอปริคอต ถ้ามีผลไม้กลุ่มหนึ่งที่หลอกผมมานานหลายปี ก็คือผลไม้แห้ง ลูกเกด อินทผลัม แอปริคอต พวกมันดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าเสมอ มันมีขนาดเล็กพกพาสะดวก และถูกระบุว่าเป็นของว่างจากธรรมชาติที่อัดแน่นไปด้วยใยอาหารและสารอาหาร ผมเคยโยนหนึ่งกำมือลงในข้าวโอ๊ตของผม หรือเคี้ยวกินกับกาแฟ โดยคิดว่าผมกำลังทำสิ่งที่ดีต่อร่างกายของผม แต่เมื่อผมเรียนรู้มากขึ้นทั้งในฐานะแพทย์ และในฐานะผู้ชายที่กำลังเดินผ่านช่วงชีวิตนี้ ผมตระหนักว่าผลไม้เล็กๆที่ดูไร้เดียงสาเหล่านี้อาจกำลังสร้างความเสียหายที่แท้จริงในจุดที่สำคัญที่สุด ความจริงก็คือผลไม้แห้งไม่มีอะไรมากไปกว่าน้ำตาลเข้มข้นที่ปลอมตัวมาเมื่อน้ำถูกขจัดออกไปสิ่งที่เหลืออยู่คือฟรุกโตที่อัดแน่นโดยมีใยอาหารน้อยมากที่จะชะลอการดูดซึมร่างกายของคุณจะประมวลผลมันเหมือนกับลูกกวาด โดยเฉพาะเมื่อกินเป็นอย่างแรกในตอนเช้าและสำหรับผู้ชายอายุเกิน หกสิบ การได้รับน้ำตาลอย่างรวดเร็วนั้นจะเริ่มต้นวงจรหายนะอินซูลินพุ่งสูงขึ้นการอักเสบเพิ่มขึ้นเทสโทสเตอโรนลดลงและการไหลเวียนของเลือดตีบแคบลงคุณอาจไม่รู้สึกในทันทีแต่ถ้าคุณสังเกตเห็นว่าการแข็งตัวในตอนเช้าของคุณอ่อนแอหรือเกิดน้อยลงนี่อาจเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ซ่อนอยู่ปัญหาคือผลไม้แห้งนั้นน่าร้ายกาจมันให้ความรู้สึกที่ดีต่อสุขภาพรู้สึกเบาแต่เมื่อคุณกินมันเดียวๆโดยเฉพาะตอนท้องว่างร่างกายของคุณจะตอบสนองเหมือนกับว่าคุณเพิ่งกินของหวานที่มีน้ำตาลเข้าไป หากคุณยังต้องการเพลิดเพลินกับผลไม้แห้งให้กินในปริมาณน้อยที่สุดและกินหลังมื้ออาหารที่สมดุลซึ่งมีโปรตีนและไขมันอย่ากินเป็นอาหารเช้าแบบเดียวๆตอนนี้เราได้พูดถึงสิ่งที่ไม่ควรกินไปแล้วแต่จะว่าอย่างไรถ้าผมบอกคุณว่าจริงๆแล้วมีผลไม้บางชนิดที่สามารถให้ผลตรงกันข้ามได้ผลไม้ที่สนับสนุนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเพิ่มไนตริกออกไซด์และแม้กระทั่งช่วยสร้างความแข็งแกร่งของการแข็งตัวของคุณขึ้นมาใหม่ตามธรรมชาติเรามาดูกันต่อไป บาสิ่งที่คุณต้องทำในวันนี้ผมรู้ว่า เรื่องนี้อาจทำให้รู้สึกหนักใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผลไม้บางชนิดเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณมานานหลายปีผมเข้าใจผมเคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกันมาเกือบทั้งชีวิตผมเชื่อว่าผมกินอาหารคลีนผมคิดว่าผมกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง และผมไม่เคยเชื่อมโยงสิ่งที่อยู่บนจานอาหารเช้าของผมกับสิ่งที่กำลังหายไปจากชีวิตของผมอย่างเงียบๆพลังงานของผมแรงขับของผมความสามารถในการตอบสนองเหมือนที่เคยเป็นแต่เมื่อผมเห็นรูปแบบนี้ไม่ใช่แค่ในตัวเองแต่ในผู้ป่วยรายแล้วรายเล่าความจริงก็ปรากฏชัดเจนผลไม้อาหารเช้าที่เรียกว่าเพื่อสุขภาพเหล่านี้ห่างไกลจากคำว่าไม่เป็นอันตรายมันกำลังกัดกร่อนคุณภาพการแข็งตัวอย่างเงียบๆวันแล้ววันเล่าน้ำตาลต่อน้ำตาลไม่ได้มาพร้อมสัญญาณเตือนที่ดังแต่มาพร้อมกับการสูญเสียเล็กๆน้อยๆความอดทนน้อยลงนิดหน่อยที่นี่ความหงุดหงิดเพิ่มขึ้นอีกหน่อยที่นั่นและในที่สุดก็เกิดความเชื่อที่ว่านี่คือสิ่งที่ความชราเป็นแต่มันไม่ใช่ข่าวดีก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชั่วข้ามคืนแต่คุณต้องเริ่มต้นเริ่มต้นเช้าวันพรุ่งนี้กำจัดผลไม้เจ็ด ชนิดที่เราเพิ่งพูดถึงไปจากอาหารเช้าของคุณแทนที่ด้วยอาหารที่ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่และสนับสนุนการไหลเวียนของเลือดเช่นไข่อะโวคาโดเบอร์รี่ในปริมาณที่พอเหมาะกรีกโยเกิร์ตที่ไม่เติมน้ำตาลดื่มน้ำเปล่าเป็นอย่างแรกไม่ใช่น้ำผลไม้ และที่สำคัญที่สุดคือฟังว่าร่างกายของคุณตอบสนองอย่างไร เพราะมันจะตอบสนอง คุณอาจจะประหลาดใจว่าสิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเพียงใด คุณอาจจะตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งในไม่ช้าและตระหนักว่าคุณรู้สึกเหมือนเป็นตัวเองอีกครั้ง และหากคุณกำลังสงสัยว่าอาหารชนิดใดที่ช่วยเพิ่มการแข็งตัวได้ตามธรรมชาติอย่าเพิ่งไปไหนในส่วนถัดไปผมจะแสดงให้คุณเห็นผลไม้ที่แน่นอนซึ่งช่วยเติมพลังให้กับสมรรถภาพของคุณและช่วยฟื้นฟูความแข็งแกร่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่าพวกเขาได้สูญเสียไปตลอดกาล จิวบทสรุปดังนั้น เรามารวบรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันหากคุณมาถึงจุดนี้ได้ผมอยากจะขอบคุณที่รับฟังที่ยังคงความอยากรู้อยากเห็นและที่สำคัญที่สุดสำหรับการใส่ใจสุขภาพของคุณมากพอที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณเคยถูกบอกมาตลอดเพราะความจริงก็คือผลไม้ทั้งเจ็ดชนิดที่เราพูดถึงในวันนี้กล้วยองุ่นน้ำส้มแตงโมมะม่วงสับปะรดและผลไม้แห้งมันไม่ได้มาพร้อมกับป้ายเตือนมันดูไร้เดียงสามันถูกทำการตลาดว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยซ้ำแต่เมื่อคุณเป็นผู้ชายอายุเกินหกสิบร่างกายของคุณไม่สามารถจัดการกับน้ำตาลได้เหมือนเมื่อก่อนและสิ่งที่อาจดูเหมือนเป็นทางเลือกสำหรับอาหารเช้าที่ไม่เป็นอันตรายสามารถค่อยๆกัดกร่อนฮอร์โมนการไหลเวียนของเลือดและความสามารถในการรู้สึกเหมือนเป็นตัวของตัวเองในห้องนอนได้ผมได้เห็นมันเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ใช่แค่ในคนไข้ของผมแต่ในชีวิตของผมเองและผมก็ได้เห็นว่าสิ่งต่างๆสามารถพลิกกลับมาดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพียงใดเมื่อคุณทำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆอย่างสม่ำเสมอนี่ไม่ใช่เรื่องของความกลัว มันคือเรื่องของการเสริมสร้างพลังอำนาจคุณไม่ได้พังทายคุณไม่ได้แก่เกินไปคุณแค่กำลังดำเนินชีวิตด้วยข้อมูลที่ผิดแต่ตอนนี้ตอนนี้คุณรู้ดีขึ้นแล้วและนั่นทำให้คุณเป็นผู้ควบคุมดังนั้นในเช้าวันพรุ่งนี้จงตัดสินใจเลือกทางเลือกที่แตกต่างออกไปปฏิเสธผลไม้ที่เต็มไปด้วยน้ำตาลเลือกโภชนาการที่แท้จริงแทนพลังงานของคุณจะเพิ่มขึ้นสมาธิของคุณจะกลับมาและสมรรถภาพทางเพศของคุณ มันจะตามมาอาจจะไม่ใช่ในชั่วข้ามคืนแต่เร็วกว่าที่คุณคิด และจำไว้ว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของจิ๊กซอว์ยังมีอาหารอื่นๆรวมถึงผลไม้ที่สามารถปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและจุดประกายไฟที่คุณคิดว่ากำลังจะหมอดดับลงอีกครั้งผมจะแบ่งปันสิ่งเหล่านั้นกับคุณต่อไปเพราะสุขภาพของคุณความมีชีวิตชีวาของคุณและความเป็นชายของคุณนั้นมีค่าพอที่จะต่อสู้เพื่อมันมาสร้างมันขึ้นมาใหม่กันเถอะทีละเช้า